นี่เอาไปหมดเลย
เอาไปพี่
เข้าไปหยิบมา
เอาไปหมดเลย
แกคงไม่หลอกฉันใช่ไหม
ในเมื่อเอ็งอยากได้นักแล้วก็เอาไปให้หมดเลย
คุณผู้ชมครับแก๊ง3ช่าโดนมาหลายพุทธครับตอนนี้เริ่มไม่ไว้ใจกันแล้วครับ สังเกตคุณโหน่งครับพับขากางเกงออกเอียดให้ดูก่อนครับมา
เอาไป
คุณเท่งเป็นผู้กล้าคนแรกครับอาสาเปิดก่อนเลย
เปิดไม่ออกไม่ใส่รหัส
รหัสมันอยู่ที่ลายนิ้วมือของข้าเว้ย
โอ้โหเริ่มมาก็เปิดยากซะแล้วครับต้องมีรหัสเป็นลายมือครับ
เอาลงไป เดี๋ยวทำให้
เดี๋ยว
เรียบร้อยแล้ว
อ่ะมีใบที่2นะครับคุณผู้ชม
เอาไปต้องเตรียมพร้อม ของทุกสิ่งทุกอย่างอย่ามาเกะกะไม่ได้
เอา
เฮ้ย เปิด
อุ้ยวาย
อ่ะเปิดเองอ่ะ
จะกลัวอะไรกันเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
เรื่องแค่นี้กลัวทำไม ดูคุณโหน่งครับไม่กลัวอะไรสักนิดเห็นไหมครับ
ไม่อะไร
จับมือกันอย่าทิ้งกันนะ
นี่เป็นภาระ ดูเลย
อ้าว ยังมีใบที่3อีกครับคุณผู้ชม ใบที่4ครับ <laughs> ตอนนี้เริ่มเกี่ยงกันแล้วครับคุณผู้ชม
อะไรของมันวะ
ก็จะไม่รู้เหรอ
โดนมาเยอะครับอะไรต่ออะไรคิดไปใหญ่โตแล้วครับตอนนี้
เปิด
อีกครั้งเลยครับ
คุณโหน่งมีเคลียร์พื้นที่ด้วยครับ
อย่าล็อกนะครับอย่าล็อกผม
โล่งครับ แต่มันมีใบที่5อีกครับคุณผู้ชมอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมาทำไม เฮ้ย
แถมยังมีทีมงานชุดดำมายืนกดดันกันอีกเอาเข้าไปคุณหม่ำคว้ายานพาหนะก่อนเลยครับ แล้วซ้อมหนีครับว่าจะปลอดภัยขนาดไหน ในกล่องนี้มีอะไรชักอยากรู้แล้วครับคุณผู้ชม
เปิดเลย ไอ้นั่นก็หาเรื่องเดี๋ยวก็ล้มหรอก เปิดเลย
ยังครับยังมีอีกครับคุณผู้ชมโอ้ยอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยิบ
อะไร
ไม่โกหกแต่มันมาทำไม
มีโฉนดจริงๆครับแต่ชุดดำมายืนเป็นแผงขนาดนี้ต้องมีอะไรแน่ คุณมัมตัดสินใจสู้แล้วครับตอนนี้อ้าวปะโชหรือว่าจะสู้เพนไปไหนล่ะ แล้ววิ่งกลับมาทำไมครับ
มันดักกูตรงนู้น
โอ้โหทีมงานเราดักทุกทิศทุกทางครับ
กูสังเห่าใจแล้ว
มันมีอะไร
ต้องใช้ดนตรีปลุกใจกันแล้วครับตอนนี้ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นครับ
ตกลงจะยังไงเนี่ย
หยิบมาหยิบมา
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ระแวงกันไปหมดแล้วครับแก๊งสามช่า
พี่เอง
คุณหม่ำพี่ใหญ่ครับเรื่องแค่นี้ทำไมต้องให้เดือดร้อนพี่ ม้วนกลมๆครับไม่รู้มีอะไรข้างใน <laughs> ช่างมาดังอะไรตอนนี้ครับ โธ่นึกว่าจะแน่ส่งให้คุณโหน่งครับ
มันนิ่มๆอ่ะ
เอ้ามีนิ่มๆข้างในอีก
เอา ไปละ
โอ้ยมึงเป็นพี่ใหญ่ภาษาอะไรเนี่ย
ไปละให้มันจบๆไป
<laughs> เสียสละอย่างนี้ครับคุณหม่ำ
จับมือกันมาใกล้ๆกัน
คุณเท่งนั้นหลบฉากไปยืนสักไกลเลยครับ
มันนิ่มๆอ่ะ
ปวดไส้ติ่งไง ปวดไส้ติ่ง
ฮะ
พี่หม่ำปวดพี่หม่ำปวดที่ติ่ง
จริงเนี่ย จริงอ่ะ
มาเธอกำลังจ้องดู
อย่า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 มีไฟแล้วเฮ้ย
<laughs> อาวุธคุณเท่งน่ากลัวจริงๆครับ
ขอนิดนึงทำให้มัน
อย่า อย่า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 เดี๋ยวจอดจงผมใช่ไหม
เปิดสิอยากรู้
เปิดเลยโยมเปิดเลย
เปิด
เปิดดิ
มันคืออะไร
ก็เปิดที่เอา
เปิดเร็ว
เฮ้ย อย่า นิ่งไว้นิ่งไว้
แล้วนาทีระทึกใจก็มาถึงครับคุณผู้ชม น่าโอ้ยอะไรมันจะมารั่วตอนนี้ครับ แตกฮือครับคุณหม่ำ
ไอ้หอแค่เนี้ยนะ
มันมีทุกที่เว้ย
ไอ้หอแค่เนี้ยคนอยากรู้
เปิดสิพี่เท่ง
อยากรู้เร็ว
เอาเปิดเลย
ชุดดำยังยืนกดดันต่อไปครับ
ลงเปิดก่อน ลงเปิดก่อนเดี๋ยวลงเปิด
ไม่มีอะไรครับแต่ชุดดำไม่ยอมกลับ
เดี๋ยวพี่หาอุปกรณ์ก่อน
สามช่ากังวลเลยครับ
ไม่มีหนีกันไง
<laughs> สองคนนี้เขารักกันจริงๆครับ
เฮ้ย มันจะหนีไม่รอดทั้งสองคน นงฮะถ้าพี่โดนนะนงไม่พอช่วยได้แต่เนี่ยสองคนน่ะไม่มีใครช่วยใครไอ้หนุ่มมันเอาตัวรอดแล้ว มันคืออะไรดูหันหลังให้พี่ หันหลังดูทางนู้นมีอะไรบอกพี่
หลังชนกัน
หันหลังชนกัน หันหลังหันหลัง
แบ่งหน้าที่กันไม่ลงตัวครับเริ่มมีลงไม้ลงมือ
อะไรเนี่ย
ยังไงก็อย่าโยนนะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย กลัวเกินเหตุแล้ว
อะไรนะอะไรอะ
โอ้ย ไม่มีอะไร อะแฮม โฉนดอยู่ในกล่องใบแรกจ้าอ้าว
ปะโถ มีข้อความอยู่แค่นี้ครับที่เหลือแก๊งสามช่ากลัวกันไปเองครับเลยต่างคนต่างจินตนาการไปซะใหญ่โตคืนนี้แก๊งสามช่าเสียท่าทีมงานของเราซะแล้ว
ไม่มีพี่ไม่มี
อ้าวโฉนดบอกอยู่ใบแรก ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไปกลับเถอะไป
ไป อ้าวมีอะไรนะ
ไปกลับ
มีอะไรนะ สถานการณ์ยังตึงเครียดอยู่เนาะ
ลักษณะม็อบยังไม่เคลียร์
ไม่ แล้วตกลงละครจบไหมเนี่ย
แล้วคอยจบ
จบแล้วจะได้สรุปจบไง
โอ้พี่เอ้ยก็น่าสรุปนานแล้ว
จบแล้วยังไม่มีอะไรเยอะแล้วเราก็ลุ้นตื่นได้เป็นไปสุดท้ายแล้วก็ ลุ้นวิ่งไปวิ่งมาอะไรอ่ะเดี๋ยวปุ๊บ
กลัว
ไม่มีอะไรเลย
บอก กลัวบอกตรงว่ากลัวครับ
กลัวแล้วจ้า
อ่ะปรบมือด้วยครั
โอ้โห
บ